มากันโรงเรียนเข้ากับบ้านด้วย
โอ้ยผมนี่ตัวครับ
ผมถ่ายอยู่นะโรงเรียนบานปุ่น
ขอไป2 อาทิตย์ แต่คุณซ่อนล่ะ
จำที่ด้วย
มันแน่นอนเดี๋ยวมา
อะไรอะไรอุ้ย
ผมขอตั้งแต่ไปคุณซ่อนเนี่ย
อยู่กลางถึง
ว่าอย่าติ้นโอ้โหว่าจะขี่ด้วย
ลงไหนลงไหน
ผมยังไม่
มีใหม่ไปแล้วใหม่มันนำ
เดี๋ยวสิพาไปเอารถลงก่อนดีน้ำมันจะอัดเทิร์นมันเทิงดิ
ที่ไหนว่าจะจอดเอาเลยคู่ผมตกใจหมดหมดเลย กูอีหมอสามคนมันเสี่ยวไอ้คือแห่ง
โอ้
มา
มาได้โอ้
เดี๋ยวเก่ง
อยู่หนาเขา ที่จะปิดดู
แมนแมนแมน
โมแมน
เอาแมนผมแมน
ซื้อน้องเออน้องนานๆหน่อย
โอ้ยบังเรื่องเกี่ยวสวงเลยยี่บัง
กูแม่มานี่มานี่มานี่จูนไง ไปจูนหน่อยอยู่ ไอเวฟเลยที่บริเซลบ่ มีคนเดียวแหมพิมพ์ได้แอปเออ นี่เพื่อนอยู่นี่ไปวะนี่เพื่อนอยู่นี่
มาถึงมึงมาปูไอ้บ
ก็ดี ไปวะไปวะเร็ว
เฮ้ยมึงมายกมาทำหาอะไร
โอ้โห ไปไว้ไปไว้ครับ
นี่นี่นี่ฟังนี่ฟังลงวางวางเลยวาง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 บ่ต้องยกใกล้
คุณเอาไปฟังไหนฟังคุณบอก
ภาพเดียบานน้องไผ่บ่ได้ดอก
ตัว
โอ้ หูจับเทแฮง
ไปไว้
มันนี่จะท่าอยู่มัน
ข้างล่าง
วางลงหรือวางนี่เลยเออ ไป กูนักเยอะไผ่เฮ็ดตู้ไหม
มุดตัง นก มุดถอดออกกระเป๋า
เดี๋ยวนี้นะครู
เออเอา ฟังอ่ะ
อย่าไปมาอีกน้อย
อันนี้ผู้ใดมีนางลานปะ เห็นพญาเออยู่เสียกูคือบ่เห็นเขาไปมัน
แม่นคู่
บ่ยันคน
เอาไปฟัง เอาไปฟังคุณรอบ ถือคนละอัน
เนาะคือคนละอันได้
ฮะ ทางนี้เดี๋ยวเขา
ทางนั้น
ก็ต่างทางนั้นนะ
ฮะ
อีหยังตั้งทางนั้น
ใส่สันเลยวะ
นี่สัน สันตึงสูงเลยวะ ไปคนละขางคนละที
ต้นเดียวก็หรอวะมีตัวคำอันนั้นบ่ มีกลางตู้กลางกลางเลยบ่นี่คือทาง โอ้โหเลยไป
โอ้โห ยัง เออตรง
แม่นเดียวคนนี้เลย
จะได้เยอะเครื่องเสียงอยู่จะของอยู่สิตกใส่ทับข้ออยู่ของนะ ยังพูด
โอ้วัน
ลองเด้อลูกกับพ่อพี่โอเด้อคนตาราง
มาใช่ไหม มุ้ยมึงโยกเว้ย เฮ้ยมันขึ้นเล็กอยู่วะ แก้วได้แล้ว บ่ไก่แล้ว นี่คือแล้ว
เนี่ย
นี่เขาว่าเป็นแต่บักบินตัว
ตั้งนี้ได้นี่มือเรียนไปตั้งนี้ได้ตั้งอีกมองนึง นั่นเดี๋ยวห้องเรียนน้ำหุ้มเนาะแม่นบ่
ไปเขาไปนะเขาตามหา
ไปไปเขาไป
ไปคุยกับเขาหน่อย
ไปไปไปเขียวคือนั่นน่ะ
ไงไม่ยื้อเขาว่าเขียวจอบก่อน
เพราะที่ว่าที่ไหนอู้ไอ้คือโลเท่ระวังสินะ พายิงแขวสั้นนั่นเลย
ตัวไรอยู่
ไม่ หัวคือ
มาแต่เย็นแม่เนี่ยมาเรื่อง ตัวนี้ชั้นกลางเนาะ
ไป
เอาชั้นกลางบ่
เป็นกูเนี่ยยังต้องหัวตอบเลยคะแนนเนาะหัวงามเนาะ เหมือนแน่นบ่
ต่อสเตอร์เดี๋ยวเนาะเนาะพี่โลเนาะแม่นบ่ เออเสียสเตอร์เลย
ไพเราะสนอหูเลยทีนี้
กล้องไว้ดีดิ
ได้ไหม
เสียบไม่บอกนะรูทึทึทึอันละสองเลยบ่ลง
ทางละสอง
นั่นออก
อันนี้บ่ต้องลิงเนาะพี่โลเนาะบ่ต้องลิงเนาะเขาเสียบเครื่องเสียบล่างเนาะ ตัวเบส เบส เบส มันเสียงมันไพเราะกันบ่แล้วเขาก็อย่าเปิดเพลงเขากดลิงเลยบ่
เปิดร่องนี่นะพี่โด
โอ้บ่ลองจะได้เขาใส่มือ
มันแน่บ่ทัน
อ๋อเนี่ยประทัน ต้องเสียมาอีกเอา ไปก่อนอีก เสียปลั๊กเลยครับ ตายแล้ว
มันลงยัง
ไม่เคยต่อ
ก็ได้มาไปสิ
ฮะ
มันคิดว่า
วายุเขาด่าไหมโบเกียวเด้อบ่ได้เป็นคนต่อ ด่าด้วย
อันนี้เดี๋ยวดึงไปทำไม
สำนักงานชอช้างมิวสิกชัยภูมิ สำนักงานบ้านคลองจอกตำบลหนองกระแสงอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิ 0868727057 0895822025 www.facebook.com ชอช้างมิวสิก และชัยภูมิร่วมกับช้างออดิโอซิสเต็ม สุดยอดขุมพลังเสียงไร้ขีดจำกัดลูกหลานเจ้าพ่อพระยาแล ขอเสนอมากับคอนเสิร์ตเคลื่อนที่เต็มรูปแบบกับพวกเราชอช้างมิวสิกชัยภูมิการคุยด้วยที่หนึ่งครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการมอบแรงไอออนเทคทางปราเมอร์ร้านยิ่งกำกับข้างโลตัสชัยภูมิดอกลำโพง PR Audio ของเวชรักระเบิดจากตุรัสเครื่องดื่มคิวมิวสิกเครื่องดื่มขมิ้นชันสกัดผสมเลมอนดื่มทุกวันล้างพิษทุกวันรวมกับอีสานเอสซีไลน์อีสานเอสซีเจสซีวิดีโอสั่งสรรค์กันเป็นดียงจ้องโยโชขอชูมือสูงเกียรติของประเทศทุกท่านพบและสัมผัสคอนเสิร์ตเคลื่อนที่เต็มรูปแบบกับพวกเราชอช้างมิวสิกชัยภูมิการคุยด้วยที่หนึ่งได้แล้วนับตั้งแต่วินาทีนี้ต้นไป ยาวไป เฮ้ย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 ว้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสัก สวยๆมีไว้ใส่ครับผมจากมาโยกมาให้เต็มที่